ก็ตอนแรกเลยอ่ะตามันจะสู้แดดไม่ได้เลย แล้วก็แฉะแสบคัน คันยี่จนตานี่เขียวหมดเลย ก็เลยลองสั่งกิน ลูกสาวบอกว่ามันจะได้เหรอ บอกไม่รู้เห็นคนอื่นเขากินดู ก็เลยบอกลองลองดู
แล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วหลังจากทานแล้วก็เลยเออ ชุดแรกก็โอเค ข้างเนี้ยหายดีเลยอ่ะข้างเนี้ย
ค่ะ คือตาแจ่มแจ๋วเลยใช่ไหมคะ
แจ่มใช่ค่ะบอกดีมากเลยอ่ะบอกข้างนี้แจ่มละตอนนี้นะดูเฟซไม่ต้องใส่แว่นตา
อ๋อ
แต่ถึงจะเป็นก็ไม่ต้องใส่แว่นตาอ่านได้แล้วหนังสือ
อือฮึ อ๋อโอเค
ก็เลยว่าเออมั่นใจ
ครับ
ก่อนทานคุณพี่มีปัญหาสายตายังไงคะ
ก่อนทานมันจะแสบตาก่อนครับ เวลาตื่นนอนแสบตาแล้วน้ำตาจะไหล
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มันจะคันในช่องตาช่องน้ำตาแหละครับ
อืม
แต่เวลาทานเข้าไปแล้ว <coughs> มันจะดีขึ้นภาพซ้อนก็ไม่มีครับภาพ
อ๋อค่ะแล้วอาการแสบอะคะ
การแสบก็ลดลงครับ
ลดลงเนาะแล้ว
ตาแดตาแดงก็ลดลง
อ๋อค่ะแล้วเอ่อทานไปตั้งแต่กี่กล่องคะที่สัมผัสได้ว่าอาการดีขึ้นน่ะค่ะ
ครับ กล่องกล่องครึ่งครับ
อ๋อหนึ่งกล่องครึ่งนะคะก็เพียงแค่หนึ่งกล่องกับอีกเอ่อสองแผงเท่านั้นนะคะคุณพี่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะคุณพี่มีปัญหาสายตามานานหรือยังคะ
ครับผม ครับ นานแล้ว
นะคะถ้าถามความประทับใจอะคะคุณพี่ประทับใจอะไรใน Dcontact บ้างคะ
ก็ประทับใจเลยว่าทานแล้วก็อาการดีขึ้นครับ
อือฮึ
แสบตาก็ไม่แสบ
อ๋อ
ภาพซ้อนก็หายไป
ก่อนทานคุณพี่มีปัญหาสายตายังไงคะ
ตาจะมัวในที่มืดแล้วก็จะขาวในที่สว่าง
อ๋อตามัวในที่มืดนะคะแล้วหลังจากที่ทาน Dcontact อะค่ะไปประมาณกี่กล่องคะ
แผงแผงหนึ่งกับอีกสองเม็ด
อ๋อเพียงแค่หนึ่งแผงกับอีกสองเม็ดนะคะตอนนี้สายตาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แสงปกติละ
อืมแสงปกติมองเห็นภาพชัดขึ้น
แสงปกติ ชัดขึ้น
ค่ะจากที่เคยมัวก็คือมองตอนนี้ไม่มัวแล้วโอเค
อ่าเป็นปกติ
อ๋อเป็นปกติแล้วค่ะตอนนี้ประทับใจในผลิตภัณฑ์ Dcontact มากไหมคะ
ประทับใจค่ะ
ประทับใจเนาะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี
อืม
น้ำตาไม่ไหล หยุดไหลก็ก็ดีขึ้น ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ก่อนที่จะทาน Dcontact นะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับเวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับ
อืม
ตอนนี้
อืมค่ะก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะคุณต๊ะจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้อะค่ะคุณต๊ะมีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ่อทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับ Dcontact ช่วยได้จริงๆครับ
อืม